สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบกลางคืนมาอีกแล้วครับท่าน มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับ วันนี้ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็พากันไปกดเงินสดได้ ก็ได้เงินตามมติคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ได้เงินไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ไปกดเงินก็อยู่ในบัตรนั่นแหละ สะสมในบัตรได้ ซื้อสินค้าก็ได้ กดเงินสดก็ได้ เงินจะยังอยู่ในบัตรตราบใดที่ยังบัตรยังมีอายุนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า เดือนหน้าเดือนตุลาคม หกสี่ นี่ เงินผู้สูงอายุแบบนี้นี่จะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่เท่าไหร่ มีคนคอมเมนต์ถามอยู่นะครับ ก็เลยจะมาตอบในภาพรวมทำคลิปขึ้นมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านดูเลย ฟังไปพร้อมๆกันครับ เพราะ เผื่อมีท่านอื่นถามอีกจะได้ไม่ตอบหลายครั้งนะครับ กรณีเงินผู้สูงอายุช่วยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับ มติคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติประชุมกันเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม หกสาม เขาจ่าย จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปให้ผู้สูงอายุรายได้น้อย วันนี้เขานับถึงเขานับว่าการจ่ายนั้น จ่ายครบ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับ เขานับว่าจ่ายครบถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาจ่าย สี่ เดือนที่พี่น้องยังไม่ได้นะครับ ส่วนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ่ายตุลาหกสาม ถึง ถึงเดือนกันยายน หกสี่ แต่เวลาจ่ายเขาจ่าย หก งวด วันที่เข้าก็คือเดือนต้นงวดก็คือเดือนตุลาหกสาม ธันวาหกสาม กุมภาหกสี่ เมษาหกสี่ มิถุนาหกสี่ และสิงหาหกสี่ ซึ่งสิงหาหกสี่นั้นนับเป็นงวดของสิงหากันยา นะครับ เขานับเป็น ว่าจ่าย ครบแล้วนะครับ ต่อไปผู้สูงอายุกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าหากว่าจะได้ ก็จะได้เดือนตุลาหกสี่ ก็นับเป็นปีงบประมาณใหม่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนตุลาหกสี่ เป็นเดือนแรกนะครับ ถ้าจะได้ก็เริ่มตั้งแต่ตุลาหกสี่ เป็นต้นไป ถ้าจะได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าในการกำหนดวันว่าจะได้วันที่เท่าไหร่นั้นยังไม่มีการกำหนดนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากเงินที่เอามาเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ ไม่ใช่เงินมาจากงบประมาณของรัฐบาล แต่เป็นเงินมาจากกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติ ซึ่งกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเขาจะมีรายได้มาจากช่องทางต่างๆยังไงเราก็ยังไม่ได้ไปศึกษารายละเอียดไปหาความรู้มา คือเงินผู้สูงอายุแห่งชาติกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาตินั้นเขามีเขาได้เงินมาจาก อะไรบ้างมีรายได้มาจากอะไรบ้างก็ไม่ทราบ ถ้ากองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติมีรายได้เพียงพอแล้วก็จะจ่ายต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เดือนตุลาคมหกสี่ทางคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดว่าจะให้หรือยังไม่ได้บอกว่าจะให้นะครับ เพียงแต่ผลการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเมื่อสามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกไว้ว่า บอกไว้ว่าดังนี้นะครับ ในระยะยาวคือหมายถึงว่าหลังจากจ่ายวันที่สามกันยายนแล้วนี่ เป็นการจ่ายถึงสิ้นปีงบประมาณหกสี่เลยนี่ คณะกรรมการผู้สูงอายุบอกว่าในบอกไว้ว่าในระยะยาวในการประชุมกันมีมติให้แต่งตั้งคณะกรรมการ ให้แต่งตั้งคณะทำงาน ด้านพิจารณางบประมาณด้านนี้ เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุในโอกาสต่อไปคือบอกแค่นี้บอกว่าจะมีการตั้งคณะทำงาน พิจารณาด้านงบประมาณ และก็หากมีงบประมาณก็จะช่วยต่อไป นะครับกำลังทำงานพูดง่ายๆว่า ตั้งคณะทำงานและกำลังทำงาน หากทำงานด้านงบประมาณพิจารณางบประมาณต่างๆแล้วในอนาคตมีงบประมาณพอที่จะเติมเข้าบัตรก็อาจจะเติมเข้าไปในอนาคต แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเติมวันไหนยังไงสรุปแล้วเดือนตุลาคมหกสี่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับคณะกรรมการผู้สูงอายุ ยังไม่ได้บอกว่าจะให้นะครับเพราะเขาจะมีการตั้งคณะทำงานก่อนคณะทำงานไปทำงานด้านงบประมาณ พอทำงานไปสักระยะหนึ่งได้ผลเป็นยังไงอะไรยังไงการเติมเข้าบัตรอีกครั้งก็อาจจะมีแต่ตอนนี้ณถึงณ ณจนถึงวันที่สามกันยายนนี้ ยังไม่มีการบอกว่าจะให้ในเดือนตุลาคมหกสี่หรือจะให้วันที่เท่าไหร่นะครับเพราะเขากำลังดำเนินการด้านนี้เพื่อตั้งคณะทำงานพิจารณางบประมาณ หากมีงบประมาณก็จะมีข่าวดีต่อไปในอนาคตนะครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ เดือนหน้าจะได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงก็เป็นแบบนี้แหละครับ รอฟังข่าวต่อไปครับเราจะติดตามข่าวสาร มาเล่าให้ฟังเรื่อยๆถ้ามีความคืบหน้าว่าจะได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับ สวัสดีครับ